ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาไล่มองคือเก่าพี่น้อง หากินยามบ่ายๆมาหาอยากหากินพี่น้องเอ้ย นี่แหละแถวเก่านี่ละ ที่ไล่มองเบิ่งจักบาท2 บาทคันมันบ่ค่ำพี่น้องเอ้ย หักจากลมได้พี่น้องเอ้ยนั่งเบิ่งอยู่นี่ หาเห็นป่าคันเห็นป่าก็สิลงไปกลางมองเลยพี่น้องคันเห็นมอง ยังนั่งเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ลม น้ำก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย ขึ้นลายเติบอยู่น้ำก็ได้ ยากสิเป็นในใดดอก มาลุ้นน้ำกันพี่น้องสิได้กินแรงบ่ หรือสิเป็นในใด หรือสิบ่ได้แรงมื้อนี้ มาลองมึงดูพี่น้อง งาน ปลาขาวปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวอันนี้ ปลาขาวปลาขาว นี่ปลาขาวพี่น้อง นี่ ปลาขาวอันนี้ก็ได้ นี่ ปลาขาว ปลาขาว อ๋อ จะมันได้การ ปลาขาวนี่ละ นะ ปลาขาว กดก็มีบาทนี่พี่น้องเอ้ย กดพร้อมปลาขาวน้ำ ขาวคุลำบ่ ปลากดพี่น้อง นี่ปลาคูลาบมันนี่ ปลาคูลาม ปลาเก้งปลาเก้งอันนี้ เก้งอันนี้ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะพี่น้อง <laughs> โอ้ ปลาขาวพี่น้องเลย นี่ปลาขาวนี่แต่ปลาขาวแหละอันนี้ ปลาขาวนี่ก็ได้ ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวอันนี้ก็ได้ พี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ปลาขาวพี่น้องเอ้ย งาน ขาวอีกแล้ว โอ้อันนี้ปลาคูลามมันนะ ปลาขาวพี่น้อง อันนี้ปลาขาวคูลามพี่น้องอันนี้ นี่ ปลาคูลาม กี่กับ ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ปลาขาว นี่ เออ ปลาขาว โอ้อันนี้ปลาเก้งอันนี้ ปลาเก้งมาป่น น่ะ ปลาเก้ง อันนี้ปลาขาว กออย่างน้อบาทนี่ ปลาขาว ก็อย่างน้อยหินบ่ โอ้หินอีหลีอันนี้พลิกแล้ว นั่น <laughs> ปลาขาวพี่น้อง โอ้ ปลา ขาว ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ปลากดพี่น้องโอ้กดใหญ่กดใหญ่ โอ้กดใหญ่พี่น้องเอ้ยปลา เอา ปลากดใหญ่ เอาจังไดบาด เดี๋ยวหาทางก่อน หาทางเอาก่อน สอดจังไดซับจังได มีปองอยู่เนาะ กดใหญ่พี่น้องเอ้ย เอ้ย พูดอะ ปลากดใหญ่ นี่ ปลาขาวอันนี้ เอ้ย ปลาขาวดูดิ ปลาขาวพี่น้อง นี่ปลาเก้งอันนี้ เฮ้ย นั่น ปลาเก้งเนาะ ลมมาย้อนแสง ปลาสร้อยก็มีพี่น้องเอ้ย เอ้ย ปลาเก้งปลาเก้ง นี่ปลาขาวนี่ ปลาขาว พี่น้องพี่ เอา มาแล้วล่ะมือนี่ <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ดิ น่ะ ปลาสร้อยปลาหัวแข็ง ปลาขาว ปลาขาวพี่น้อง พี่ดา ปลาขาวพี่ดา น่ะ เออ ได้อยู่ไหน <laughs> ปลาขาววะ ถือแต่ปลาขาวนี่แหละ แต่ก็ตกบาทเลขนี้ ตกจักบาทจักซองกับเมื่ออะไรนี่ มาพอได้กินแรงหากินแรง ปลาหัวแข็งอันนี้ ปลาสร้อยปลาหัวแข็ง นี่ ไปพี่น้องมาเมื่อพี่น้อง ยังเว้นอยู่ดอกก็หักเมื่อพี่น้องเอ้ย มันพออยากพอกินแล้วแหละสำนี้ก็ได้ มาหาพอได้อยากได้กินพี่น้อง เด้ปลาก็ได้พี่น้องเอ้ย ดิ ได้หลายเติบได้พี่น้อง พูด ได้การอยู่ได้ มื้อนี้มีแต่ปลาขาวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพูด ปลาขาวหลายพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ปลาขาวกับใครอยู่ดอกพี่น้อง รุ่นนี้ พอกินแล้วพี่น้องเอ้ยมาเมื่อ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ